อะไรนะเนี่ย
ตัว flash drive Kingston ผมนะครับ ข้อมูลมันหายเกลี้ยงเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบเหมือนกัน เดิมมันมีข้อมูลอยู่นะครับ ผมก็เลยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ลองสแกนดูนะครับ สแกนแบบ all file นะครับ มันก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ ชื่อแฟ้มมันอาจจะไม่สื่อความหมายนะครับ แต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ย มันมีไฟล์อยู่นะครับ ที่มันมองเห็นนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะได้ข้อมูลบางส่วนมานะครับ ที่ผมเลือกดูแล้วเนี่ย ก็จะติ๊กตัวที่เราจะเอานะครับ ที่เราพอจำได้นะครับ ก็หลังจากที่รอสแกนเขาอยู่พักหนึ่งนะฮะ flash drive ตัวนี้มัน32 กิกนะครับ ผมได้สร้างแฟ้มเปล่าไว้ตรงนี้นะครับ กู้คิงตันนะครับ แล้วก็กด recovery เอ้ย recover นะครับ มาที่ตัว drive G นะครับ แล้วก็ชี้ไปที่กู้คิงตันนะครับ แล้วกด save ไฟล์มันก็จะเริ่มดึงมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ไฟล์มันหายนะครับ ผมใช้โปรแกรมจัดการ partition นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับ มันถึงหายไปได้จริงๆ แล้วตอนที่ผมสั่ง format drive อีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็ดูตัวอักษรมาแล้วนะครับ ว่าเราเลือกไม่ผิดนะครับ ก็มันยังพอมีทางแก้ไขนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะดึงไฟล์กลับมาให้นะครับ ชื่อแฟ้มมันอาจจะดูไม่ออกนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าเนื้อข้างในมันยังใช้ได้นะครับ ที่เป็นแอป APK อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นรูปภาพเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็รอเขาทำงานเสร็จเราก็จะได้ไฟล์คืนมาเกือบครบเลยนะครับ ด้วยแอปนี้นะครับ